มารุงกุงกริงฟุ้งฟริงฟุ้งฟริง โอมมารุงกุงกริงมารุงกุงกริงฟุ้งฟริงฟุ้งฟริงแม่มดฟินว่าท่องมนต์คาถา เสกคนหลายใจให้กลายเป็นคางคกเสกคนโกหกให้กลายเป็นกิ้งก่าโอมมารุงกุงกริงรุงฟุ้งฟริงฟรุงฟริงเสกโนนนี่นั่นเสกให้คนรักกัน ถ้าฉันเป็นแม่มด
เราเล่นอะไรกัน
เสกมนต์
ผมอยากถามว่าเราเล่นอะไรกันครับ
เสกมนต์คาถาไงคุณ
อ๋อเสกมนต์คาถานะครับให้คุณผู้ชมรักให้คุณผู้ชมหลงให้คุณผู้ชมรักให้คุณผู้ชมใคร่
ใช่ ใครครวญ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีบีคิมหันครับ
สวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับทั่วทั้งประเทศเลยครับเข้าสู่รายการคู่แมนแฮนด์แซ่บ
คู่แม่แฮ นแซ่บแซ่บ
แซ่บ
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 น่ะมาเจอกันแล้วนะฮะในวันนี้นะฮะวัน้ที่ 24 พฤศจิกายน
แน่ วู วู้วู
ใจเย็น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 
้
ไอเสื้อไอตัวนี้ขาดไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดม้าหลุดเนี่ยเท่าไหร่
อ่ะ
<laughs> แต่รู้เรื่องเลยนะเมีย
<laughs> เป็นเรื่องเลยใช่ไหม
<laughs> เป็นเรื่องเลยถ้าหูม้าหลุดหน่อยเนี่ยรู้เรื่องเลย
อ่ะ รู้เรื่องเลย ไม่เป็นไรมีกาวตาช้างอยู่
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับเจอกับเบียร์คิมหันครับ
ครับผมเต้อุปสรรก็รายงานตัวครับ
คู่แมนแฮนด์แซบวันนี้นะครับทางช่องไทยแซบของเรานะครับพวกเราสองคนมารายงานตัวรายงานหัวใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งคุณผู้ชมครับสามารถที่จะติดตามรับชมช่องของเรานะครับได้หลายๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
CTH นะครับในระบบ HD ครับช่อง 130 หรือจะเป็นระบบ SD ก็ได้ครับช่อง 131 ไปเลย
ส่วน PSI นะครับผมช่อง 313 นะฮะ GMMZ 193 และกล่อง SUNBOX นะครับที่ 141 ฮะ
นะครับรวมไปถึงแอปพลิเคชันของเราด้วยนะครับ CTH นะครับดาวน์โหลดติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือของตัวคุณกันได้เลยนะครับส่งต่อให้กับคนที่คุณรักกันก็ได้เหมือนกันบางคนบอกว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะครับรับชมช่องของเรากันได้ 24 ชั่วโมงผ่านทางแอปพลิเคชัน CTH นั่นเองครับ
มามอยที่หน้าจอกันหน่อยนะครับอยากจะโชว์รูปหรือเปล่าอยากจะพูดผ่านทางข้อความหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากโชว์รูปก่อนลงทะเบียนก่อนผ่านทาง MMS นะครับ 4642422 ครั้งละ 9 บาทเมื่อคุณเปลี่ยนรูปในทุกๆครั้งนะครับ
ถูกต้องครับ
และถ้าเกิดคุณจะส่ง SMS อย่าลืมนะฮะต้องพิมพ์ K นำหน้าภาษาอังกฤษก่อนด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยข้อความส่งมาที่ 42242 ได้เช่นกันครับ
ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับก่อนที่คุณจะส่ง SMS มานะครับทักทายอะไรเรามาก็ตามแต่นะครับพิมพ์
จ้า
K ก่อนเลยนะครับเมื่อพิมพ์ K เสร็จแล้วคุณก็ตามด้วยข้อความนะครับก็ส่งกันมาได้เลยถ้าเกิดไม่พิมพ์
เนี่ยย้ำไปแล้ว ใช่ จ้า
K ก่อนเดี๋ยวข้อความเดินทางไม่มาถึงเรานะครับเดี๋ยวเสียใจด้วยนะครับ
ต้องบอกต้องพิมพ์ K ด้วยนะครับผมจะได้ขึ้นที่หน้าจอกันนะฮะและส่วนในช่วงของรายการของเราแต่ละช่วงนะครับผมกับคู่แมนแฮนด์แซบนะครับผมก็จะมีคู่แมน
ถูกต้องแล้วนะครับ ครับ
battle
Battle
นี่จะมีคลิป2คลิปที่เรา2คนจะนำมาฝากสำหรับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ร่วมโหวตกันนะฮะง่ายๆเลยนะฮะชื่นชอบคลิปไหนเป็นพิเศษ K1 เบียร์คิมหัน K2 ของเต้วัชสันและถ้าเกิดใครแพ้ในวันนี้มีบทลงโทษกันอย่างเช่นเคย
เอาง่ายๆเลยนะครับคุณพิมพ์ K มาแล้วก็ตามด้วย1หรือตามด้วย2นะครับหรือว่าตามด้วย12ก็ได้นะครับ
ครับ 12ได้เหรอฮะคือหมายถึงอะไรฮะ
ถูกต้องครับ ก็เชียร์ทั้งคู่ไง
1 กับ2
K 1 2แสดงว่าเชียร์ทั้งคู่รักเท่าเทียมกัน
แล้วมันจะแบ่งคะแนนยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวเขาก็ไปนับกันเองอ่ะ
แบ่งคนละครึ่ง
เราไม่สนใจตรงนี้เราไม่ได้นับเองข้างบนนับ
โอ้ ให้อย่างนั้นเลยอ๋อ <laughs> สร้างความลำบากกับทีมงานเลย
ข้างบนนับนะครับ ทักทายพวกเรากันมาได้เลยนะครับคู่แมน Battle ของเราเดี๋ยวได้ชมคลิปกันอย่างแน่นอนในช่วงหน้านะครับแล้วก็แน่นอนครับแซ่บสด4ภาควันนี้นะครับเราจะได้รับเกียรติจากดีเจจากภูมิภาคไหนและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ5อันดับผลงานเพลงฮิตฮิตโดนโดนแซ่บแซ่บจะเป็นเพลงอะไรกันบ้างจะถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่าต้องติดตามกันกับแซ่บสด4ภาคครับ
ครับ ครับผมส่วนคุยแซบๆและโชว์แซบๆนะครับศิลปินรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในคู่แมนแฮนด์แซบของเรานะครับผมก็คือโทนี่ ศรีสเรง
โอ้โห
เขาจะนำงานเพลงใหม่นะครับผมที่นำมาฝากเราติดตามกันนะฮะใครเป็นแฟนคลับของโทนี่ ศรีสเรงนะครับผมสามารถที่จะบอกมาทางข้อความกันได้อยากจะรู้เรื่องราวอะไรส่ง SMS มาบอกได้เดี๋ยวจะมีข้อความขึ้นมาและเดี๋ยวเราจะถามทุกๆข้อความกัน
แค่ชื่อนี้ก็หล่อเลยนะ
โทนี่
โทนี่อ๋อหล่อมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลยครับ
เหมือนกับเบียร์คิมฮัน <laughs> หล่อหล่อเฮ้ยหล่อที่สุดในโลกเลยอ่ะ
ก็เอาที่สบายใจ
<laughs> ก็เอาที่สบายใจนี่แหละนะครับ
เอาที่สบายใจแต่อีกหนึ่งอย่างสบายใจกันอย่างแน่นอนให้คุณผู้ชมได้พูดคุยผ่านทางโทรศัพท์นะครับผมเมาท์มอยกันได้นะฮะกับเปิดสายสดนะครับที่เบอร์
อีกหนึ่งอย่าง ถูกต้อง
02 328 3438 9 ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้นะครับเรามาอัปเดตข่าวคราวข่าวสารของคนในวงการลูกทุ่งกันดีกว่านะครับแน่นอนครับวันนี้เรามีเรื่องราวของหนึ่งศิลปินที่เอ่ยชื่อมาคุณต้องรู้จักอย่างแน่นอนเลยนะครับเมียพี่มีชู้
ครับ อือฮึ อือฮึ
ทำอะไรครับ
เสียงพ่อชายเป็นแบบนี้ครับผมลู
<laughs>
กเบียร์เสียงพ่อเป็นแบบนี้
เอาเราเสียงพ่อเป็นแบบนี้เลย
เมียพี่มีชู้
ต้องบีบจมูกด้วยไหม ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ
<laughs> วันนี้เป็นข่าวอัปเดตในเรื่องของพ่อชายเมืองสิงห์ครับ
ถูกต้องแล้วนะครับผมอาชัยเมืองสิงห์นะครับก่อนหน้านี้หลายๆคนได้ติดตามข่าวคราวของอาชัยนะครับอาชัยเขาป่วยบ่อยๆนะครับ
ครับ ใช่ช่วงนี้ชายป่วย
ป่วยบ่อยแต่ว่าตอนนี้ครับอาชัยได้ย้ำคิดย้ำทำไปแหละนะครับบอกว่าตอนนี้อายุนะครับและสุขภาพไม่ใช่ปัญหาของอาชัยนะครับและอาชัยพร้อมที่จะขึ้นคอนเสิร์ตนะครับซึ่งเป็นการทุ่มตัวเลยเพื่อคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับชื่อคอนเสิร์ตว่าเพลินเพลงลูกทุ่งไทยต่อลูกทุ่งในดวงใจนั่นเองนะครับซึ่งเป็นครั้งที่1นะครับ
ครับ
The Man City Lion นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะครับผมซึ่งนำเพลงเก่าๆเนี่ยนำเพลงเก่ามาแต่งเนื้อร้องใหม่
ทำดนตรีใหม่
แล้วแต่ดนตรีใหม่ขออภัยนำเพลงเก่ามาร้องใหม่ทำดนตรีใหม่ให้มีความทันสมัยมากขึ้นและจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่
ครับ
29 พฤศจิกายนนี้นะครับ
โอ้ยอาทิตย์นี้แล้วนะครับ
ใช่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 สามารถจะติดตามกันได้นะครับผมที่โรง
โรงมหรสพหลวง
มหรสพหลวงครับ
ศาลาเฉลิมกรุงนั่นเองนะครับแล้วก็อาชัยก็ได้บอกกันว่านะครับฝากบอกแฟนเพลงทุกคนทั่วประเทศเลยนะครับที่มีใจรักในบทเพลงลูกทุ่งบอกว่าเสน่ห์ของเพลงลูกทุ่งมันคือลมหายใจของคนไทยนั่นเองครับโอ้โห
ใช่แล้ว ครับผม ว่ายังไงฮะ นี่แหละเป็นสิ่งที่อาจารย์ได้ฝากกันไว้นะครับสำหรับพวกเราชาวไทยแล้วก็รวมทั้งชาวลูกทุ่งลูกไทยของเราด้วยแหละอย่าลืมรากเหง้าความเป็นไทยด้วย
ถูกต้องแล้วนะครับบทเพลงลูกทุ่งคือรากเหง้าของความเป็นไทยห้ามหลงห้ามลืมเด็ดขาดเลยเหมือน2ผลงานเพลงนี
ครับ เยี่ย้มยอดเลยนะครับผมแหมเป็นผลงานเพลงนี้เนี่ยเป็นของหญิงลีศรีชุมพลเพลงแรกเลยนะครับผมที่ปล่อยมาอีกเพลงแล้วนะฮะน้อยใจเพราะ I love you
และหนึ่งผลงานเพลงครับเอาเมียไปเทิร์นสมบูรณ์ปากไฟเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคู่แมนแบทเทิลครับ